สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่ง ผมโด่งนะครับ คราวนี้จะเป็น อี พี ที่น่าจะที่ สี่สิบ แล้วนะครับผ่านไปสี่สิบ คลิปแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ระยะเวลาก็เกือบปีครึ่งแล้วนะครับที่ทำคลิปมานะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อที่เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินประสบการณ์นี้เลยนะครับซึ่งผมจะเล่าสั้นๆนะครับในหัวข้อขออนุญาตอ่านนะฮะกลัวเรียงลำดับผิดนะครับในหัวข้อนะครับป่วยเป็นมะเร็งระยะลุกลาม แต่รักษาหาย แล้วไปซื้อบ้านใหม่เลย ประกันชีวิตมอบให้ เชื่อไหมครับ ป่วยเป็นมะเร็งระยะลุกลามแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รักษาหายนะครับพอรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับก็ซื้อบ้านใหม่หลังหนึ่งเลยครับประมาณสิบล้านนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งเหล่านี้ประกันชีวิตมอบให้ นะครับสั้นๆเลยนะครับก็เป็นน้องที่รู้จักกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ชอบแล้วก็รักและเชื่อมั่นใน การทำประกันชีวิตและการทำประกันสุขภาพค่อนข้างสูงเลยนะครับ นะครับก็เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยนะครับก็มาเป็นมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งลำไส้นะครับนะเป็นมะเร็งลำไส้ขั้นลุกลามนะครับผมก็ไม่รู้มันอยู่ระดับ stage สองกับ stage สามระหว่างเนี้ยนะครับแต่ถ้าช้ากว่านี้อีกสักหกเดือนมันจะเข้าสู่ระยะสามและสี่แล้วนะครับก็ ไปตรวจพบก่อนนะครับประสบการณ์หนึ่งนะครับท่านที่เป็นมะเร็งลำไส้นะฮะมีข่าวดีนะครับข่าวดีอะไรทราบไหมครับมะเร็งลำไส้มันยาวลำไส้มันยาวประมาณผมเขาบอกว่าประมาณ ถ้าขดไปขดมาในเราเนี่ยประมาณสักสิบสองถึงสิบห้าหรือยี่สิบเท่าของของความยาวยาวตัวเขาว่าอย่างนั้นนะฮะมะเร็งลำไส้อ่ะโดยเฉพาะลำไส้ใหญ่เนี่ยมันยาวมากนะครับมันยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครเป็นมะเร็งลำไส้ข้อดีนะฮะข่าวดีก็คือมันยาวครับตัดทิ้งได้ได้มีโอกาสตัดทิ้งได้นะครับก็ พบมะเร็งยาวประมาณสัก ประมาณสักห้าเซนนะครับนะฮะอยู่ในลำไส้นะครับแล้วก็ ก็สมมุติลำไส้ยาวก็ตัดหัวตัดท้ายประมาณฟุตหนึ่งแล้วก็มาต่อใหม่นะครับก็ หายเลยนะครับโอกาสหายค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับก็น้องท่านนี้ก็ผ่าตัดหายนะครับนะครับคุณเชื่อไหมครับผมอยากจะจริงๆผมคิดจะตั้งหัวข้อนี้ว่า ทุกขลาภของการเป็นมะเร็งนะฮะแต่ถ้าผมบอกว่าทุกขลาภของการเป็นมะเร็งท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจผมเลยใช้หัวข้อที่บอกมาเมื่อกี้นี้จริงๆอยากจะตั้งว่าทุกขลาภจากการเป็นมะเร็งในเคสที่เล่าเนี่ยนะครับก็เล่าสั้นๆครับระหว่างที่ป่วยอยู่ประมาณ นะครับประมาณ ประมาณสองอาทิตย์นะฮะอยู่โรงพยาบาลเขาไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ปิยมหาการุณที่ศิริราชเขาเป็นเอกโรงพยาบาลใหม่ใช่ไหมครับที่มีภาพลักษณ์ระหว่างเป็นเอกชนและรัฐบาลนะฮะโรงพยาบาลปิยมหาการุณนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เขานิยมไปรักษา กันที่นี่โดยเฉพาะถ้าเป็นโรคค่อนข้างร้ายแรงนะครับ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลจะถูกกับเอกชนแต่จะแพงกว่ารัฐบาลนะครับนะก็น้องท่านนี้จะเป็นทุกขลาภหรือเปล่านะครับนอนอยู่ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณสองอาทิตย์นะฮะจริงๆสิบสองวันนะที่เคมมานะครับที่ผ่าตัดแล้วออกจากโรงพยาบาลประมาณสิบสองวันนะฮะนะฮะก็ นอนอยู่ยอนชั้นที่เจ็ดนะฮะชั้นที่แพงที่สุดนะฮะ ป่วยชั้นที่แพงที่สุดนะฮะห้องเนี่ยเป็น Double วี ไอ พี นะฮะเป็นห้องสองห้องนะครับมีห้องรับแขกแล้วก็มีห้องคนป่วยนะครับและด้านข้างของผนังเป็น เป็น Riverside นะครับก็คือกระจกมองออกไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านคิดดูครับป่วยเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะฮะนอนอยู่ในชั้นที่แพงที่สุดนะครับ นะฮะชั้นที่แพงที่สุดของศิริราชของ ปิยมหาการุณนะฮะชั้นเจ็ดนะครับถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองไปป่วยดูนะครับค่าห้องก็จะอยู่ประมาณ เออผมไม่แน่ใจไม่รับรองว่าถูกหรือเปล่านะค่าห้องน่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อสี่ถึงห้าหมื่นบาทต่อคืนนะครับ ต่อคืนนะฮะน้องท่านนี้นอนที่นี่ครับ วี ไอ พี นะครับ เป็นสองห้องใหญ่นะไม่ใช่ห้องเล็กสองห้อง วี ไอ พี ติดกันนะฮะแล้วก็ทะลุกันนะครับ อ่านะครับก็เป็น Riverside นะครับ ป่วยอย่างมีความสุขนะครับนะฮะแล้วก็ สิบสองวันนะครับก็ผ่าอะไรเรียบร้อยอะไรเบ็ดเสร็จแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตกประมาณตัวเลขกลมๆนะฮะลำไส้มันไม่แพงมากครับตัวเลขกลมๆก็คืออยู่ประมาณ แปดแสน กลมๆนะฮะกลมๆ ก็ฟรีหมดนะครับเพราะว่าประกันจ่ายหมดนะครับ แล้วก็น้องท่านนี้ก็ทำชดเชยโรคมะเร็งไว้นะครับเป็นรายวันนะ ทำชดเชยไว้ประมาณวันละ วันละวันละทำชดเชยมะเร็งไว้ประมาณวันละสี่หมื่นนะนอนไปสิบสองวันก็ได้เงินสี่แสนแปดกับเปล่าๆนะฮะผมได้เงินสี่แสนแปดจากค่าชดเชยรายวันนะครับในค่าชดเชยมะเร็งนะฮะแล้วก็ค่าชดเชยรายวันอีกเนี่ยวันละห้าพันเนี่ยอีกหกหมื่นนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยค่าชดเชยที่นอนเฉยๆได้ห้าแสนนะฮะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลฟรีหมดนะครับนะฮะแล้วค่าได้ค่า ชดเชยมะเร็งเป็นเงินก้อนอีกประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะค่าชดเชยประมาณประมาณสัก อ่าผมตีว่าประมาณห้าล้านนะครับประมาณห้าล้านผมตีว่าหกล้านเลยแล้วกันตัวเลขกลมๆนะฮะค่าชดเชยเมื่อกี้อีกห้าแสนนะครับ ก็คือออกจากโรงพยาบาลไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับนะครับ นะก็ออกมามีเงินติดกระเป๋าอีกประมาณ หกล้านครับนะครับหกล้านนะครับก็พอดีออกมาปุ๊บหายเลยเพราะว่ามะเร็งลำไส้มันตัดทิ้งนะครับตัดไตออกหัวท้ายฟุตหนึ่งก็จบแล้วเย็บต่อจบนะครับก็ได้เงินมาประมาณหกประมาณหกล้านนะครับก็มีความฝันอยากจะซื้อบ้านอยู่แล้วนะมีบ้านอยู่แล้วนะฮะเจ้าตัวนะฮะก็ไปถอยบ้านหลังหนึ่งประมาณสิบล้าน นะครับเป็นเครืออะไรระดับบ้านอะไรระดับสูงนะก็ได้บ้านหลังหนึ่งนะครับได้เงินติดกระเป๋ามาทั้งหมด เบ็ดเสร็จแล้วหกล้านนี่คือทั้งหมดที่ได้จากการทำประกันชีวิตโรคร้ายแรงโรคมะเร็งและก็ค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายทั้งหมดนะครับ นะครับก็ ท่านคิดเห็นเป็นประการใดครับผมอยากจะเรียกเคสนี้ว่าทุกขลาภจากการเป็นมะเร็งนะครับออกมาแล้วหายป่วยทุกอย่างนะครับก็ซื้อบ้านหลังหนึ่งสิบล้านนะครับก็มีเงินดาวบ้านประมาณสักห้าล้านอีกห้าล้านก็ผ่อนยังเหลือเงินติดกระเป๋าอีกล้านหนึ่งเอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับท่านเชื่อหรือเปล่านะครับว่าเนี่ยประกันมันจ่ายให้จริงๆแล้วถ้าท่านไม่เชื่อผมนะ โทรมาหาผมนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับแล้วขอดูหลักฐานการรับเงินนี่ผมมีเช็คทุกใบถ่ายให้หมดและมีการเซ็นรับและมีรูปภาพด้วยครับถ้าท่านไม่เชื่อผมนะว่าประกันมันจ่ายจริงๆครับนะฮะก็นะฮะหากท่านมีตัวแทนประกันชีวิตที่ท่านหมายตาอยู่ในใจหรือมีตัวแทนดูท่านก็เรียกเขาโทรเรียกเขามาปรึกษานะครับไม่จำเป็นต้องซื้อประกันกับผมนะฮะแล้วก็ปรึกษากันแล้วก็จะเพิ่มจะอัปเดตจะอัปเกรดค่าห้องค่ารักษาค่าชดเชยโรคร้ายแรงโรคมะเร็งท่านคุยกับตัวแทนของท่านนะครับหากท่านที่ออกไม่ออกบอกไม่ถูกท่านก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็มาปรึกษากับผมและทีมงานของผมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับกดติดตามเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนี่คือประสบการณ์จริงครับโชคดีกันครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ